สูตรการเจาะเข็มที่สองนะครับ แบบที่ผมใช้อยู่ ก็คือการเจาะแบบด้านตรงข้ามให้เป็นวงกลมนะครับ ตรงนี้คือการเจาะเข็มที่หนึ่งนะครับ สูตรที่ผมใช้ก็คือหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่เราพักสองวันแล้วเนี่ย เจาะเข็มที่สองเนี่ยผมจะย้ายมาเจาะด้านตรงข้ามคือด้านบนนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้พักท่อน้ำยางบริเวณนี้นะครับ บริเวณรอบๆเข็มที่หนึ่งนะครับ ที่เขาดึงน้ำยางออกมาออกให้เราแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้น้ำยางส่วนข้างบนก็ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ฟากเนี้ย ฟากนี้ก็ยังมีอยู่ ผมก็จะย้ายมาเจาะฟากนี้นะครับ แต่ว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคนิดนึงก็คือถ้วยยางของเราครับ เราจะต้องขยับด้วยนะครับ ต้องคอยขยับให้เขามาตรงกับแนวเจาะของเรานะครับ หรือผมก็จะใช้วิธีการก็คือเปลี่ยนหลอดนะครับ จากเดิมที่ผมใช้หลอดสั้นใช่ไหมครับ หลอดสั้นเจาะตรงนี้เนาะถึงถ้วยนะครับ ทีนี้ถ้าใช้หลอดสั้นเจาะตรงนี้เนี่ย ผมอาจต้องขยับถ้วย แต่ว่าถ้าผมใช้หลอดยาวเนี่ยอาจจะไม่ต้องขยับเลยหรือขยับนิดเดียวนะครับ แบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมเจาะให้ดูนะครับ เข็มที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อไปเข็มที่สองนะครับ ผมก็เอากะบริเวณตรงนี้แหละครับ ห่างมาประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ เจาะใกล้ๆกับแผลเดิมนะครับไหมแผลเดิมนี่หายแล้วนะครับ ปรับสว่านเกลียวกลับนะครับจึ๊กอ่าครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบหลอดครับ จึ๊กเข้าไปอ่าครับ เสียบแค่พออยู่นะครับ ไม่ต้องลงลึกนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำยางก็ไหลออกมานะครับ ทีนี้ก็ดูว่าตรงไหมอ่าไม่ตรงใช่ไหมครับ ไม่ตรง ตรงนี้ก็ต้องขยับนะครับ นี่คืออุปสรรคตัวหนึ่งของการการทำแบบของผมนะครับ อันนี้คือสูตรสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับอ่าก็ขยับถ้วยนิดนึงครับ แบบนี้เนาะนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยของผมเนี่ย ผมจะไม่ทิ้งหลอดไว้นะครับ เกะกะลูกตานะครับ ผมก็ดึงหลอดนะครับ แล้วก็เก็บไปทิ้งนะครับ ใช้แล้วทิ้งนะครับ หลอดหนึ่งต้นทุนไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะครับ ถูกมากนะครับ ไม่ได้มีแพงอะไรนะครับ บางต้นก็หลอดถ้าดึงออกมาแล้วมีขี้ยางที่หลุดออกมา ก็ใช้ต่อได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ทิ้งนะครับ ใช้แล้วทิ้งเพราะว่ามันไม่ได้แพงอะไรนะครับ หลอดสั้นในกิโลนึงตั้ง แปดพัน กว่าหลอดนะครับ กิโลสามร้อยก็ลองหารกันดูนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แพงอะไรนะครับหลอดยาวนะครับนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่สำหรับใครที่จะประยุกต์ใช้ก็ได้ครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่สองที่ใช้การเจาะเป็นแถวนะครับ เจาะเรียงขึ้น เดี๋ยวก็ดูอีกทีนึงครับผม สวัสดีครับ